สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำสื่อกันนะคะ สื่อที่เราจะมาแนะนำเนี่ยก็คือโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ หรือว่าการจำลองตัวเองของ ดี เอ็น เอ นั่นเองค่ะทำไมเราถึงจัดทำสื่อนี้ขึ้นมาก็เพราะว่า ในเรื่องของ ดี เอ็น เอ เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องหนึ่งในบทเรียนที่เราต้องเรียนใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราเรียนจากหนังสือเรียนหรือว่าเรียนดูจากวิดีโอเราอาจจะเห็นภาพไม่ชัดเจนว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยมันมีการจัดเรียงตัวกันยังไง แล้วก็มันมีโครงสร้างกันยังไง แต่ว่าในสื่อนี้เนี่ยเราจะทำเป็นโมเดลสามมิติค่ะ โมเดลนี้สามารถจับต้องได้ เราสามารถลองต่อเบสคู่เบสอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ค่ะก็เราเรามาทำความรู้จักกับ ดี เอ็น เอ แบบคร่าวๆกันก่อนนะคะ ดี เอ็น เอ เนี่ยก็คือสารพันธุกรรมชนิดหนึ่งค่ะ ดี เอ็น เอ เนี่ยจะประกอบไปด้วยน้ำตาลหมู่ฟอสเฟตที่ทำหน้าที่เป็นราวบันไดด้านข้าง แล้วก็จะประกอบด้วยเบสทั้งหมด สี่ ตัวได้แก่เบสไทมีน เบสกวานีน เบสไซโตซีน แล้วก็เบสอะดีนีนนั่นเองค่ะค่ะ โดยเบสแต่ละตัวมันจะมีการเข้าคู่กันดังนี้นะคะ ก็คือเบสไทมีนเนี่ยจะจับคู่กับเบสอะดีนีน ส่วนเบสไซโตซีนเนี่ยจะจับคู่กับเบสกวานีนค่ะถ้ามันจับคู่กันครบ สิบ คู่เบสเนี่ยก็จะได้ ดี เอ็น เอ หนึ่ง เกลียวนั่นเองค่ะ เพราะว่า ดี เอ็น เอ หนึ่ง เกลียวเนี่ยจะประกอบไปด้วยคู่เบสทั้งหมด สิบ คู่ค่ะ ค่ะ ในในสื่อนี้นะคะ เราก็จะมี ชุดกิจกรรมให้ลองเล่นก็คือการจำลองตัวเองของ ดี เอ็น เอ นั่นเองค่ะ โดยเราเนี่ยจะมีสาย ดี เอ็น เอ สอง สายที่แยกออกจากกัน แล้วก็พอมันแยกออกจากกันเสร็จก็จะมีคู่เบสเนี่ยมาจับกับสาย ดี เอ็น เอ ที่แยกออกจากกันนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานสื่อกันดีกว่านะคะ ว่าสื่อนี้มันมีวิธีการใช้งานยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการใช้งานสื่อตัวนี้กันก่อนนะคะ ก็ในกล่องมีอะไรบ้างเรามาดูกัน ในกล่องนะคะก็จะมีเป็นอันนี้นะคะ จะเป็นโมเดลจำลองโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ นั่นเองค่ะ แล้วต่อไปก็จะเป็น กล่องที่มีสาย ดี เอ็น เอ ที่พร้อมแยกออกจากกันค่ะ แล้วก็จะมีเบสไซโตซีน เบสไทมีน เบสกวานีน เบสอะดีนีน และอันสุดท้ายก็คือ วิธีการเล่นนั่นเองค่ะ อ่าเรามาดูกันนะคะว่า เล่นยังไง ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือให้ศึกษาโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ เนี่ยจากโมเดลนี้หรือว่าจากข้อมูลที่ฝากล่องนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถสแกน คิว อาร์ code เพื่อไปดูวิดีโออธิบายโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ หรือว่าวิดีโออธิบายการจำลองตัวเองของ ดี เอ็น เอ ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบอกกันนะคะว่าโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ เนี่ยก็มีความผิดพลาดเล็กน้อยก็คือการเรียงตัวของคู่เบสนั่นเองค่ะ ที่จริงแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้เรียงตัวเป็นแบบว่า C G A T C G A T C G A T แบบนี้นะคะ อ่ะมันเรียงตัวยังไงก็อย่างที่เราทราบกันแล้วนะคะว่า ดี เอ็น เอ ของคนเราหรือว่ารหัสพันธุกรรมของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่แล้วแต่ละคนก็จะมีรหัสที่ไม่เหมือนกันนะคะวันนี้ก็เลยมีตัวอย่างรหัส ดี เอ็น เอ เนี่ยมาให้ดูก็คือนี่นะคะการเรียงตัวจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นไปได้มันก็จะเรียงตัวแบบว่า A T T A G C T A A T A T T A แบบสลับคู่ไปเรื่อยๆนะคะไม่จำเป็นว่าต้องเรียงแบบเป๊ะๆแบบ A T C G A T C G แบบนี้นะคะตรงนี้ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์ด้วยนะคะอ่าขั้นตอนแรกพอศึกษาวิธีการเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมคะอันนี้ก็โมเดลเนาะเราก็จะตั้งโชว์ไว้ วิธีการเล่นอ่าข้อหนึ่งเขาบอกว่า ข้อหนึ่งเราพูดกันไปแล้วก็คือศึกษาโครงสร้างนะคะข้อสองก็คือให้หยิบกล่องที่มีสาย ดี เอ็น เอ ที่พร้อมแยกออกจากกันมา พอเปิดมาปุ๊บที่ฝากล่องก็จะมีตัวอย่างการแยกสาย ดี เอ็น เอ ออกจากกันนะคะอ่าในกล่องก็จะมีนี่เป็นโมเดล ดี เอ็น เอ แบบจำลองสั้นๆแล้วก็แยกออกจากกันเลยค่ะ ดึงเลยก็จะได้เป็น ดี เอ็น เอ ที่พร้อมจำลองตัวเองทั้งสองสายนะคะ แล้วเราก็จะนำคู่เบสเนี่ยมาจับกับสาย ดี เอ็น เอ ทั้งสองสายกันนะคะ อ่าเราได้ศึกษาข้อมูลกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าเบสตัวไหนจับคู่กับเบสตัวไหนอันแรกเบสอะดีนีนเราก็ศึกษากันไปแล้วนะว่าเบสอะดีนีนเนี่ยต้องจับคู่กับเบสไทมีนแล้วก็หยิบเบสไทมีนขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็ นำมาต่ออย่างนี้นะคะ ไซโตซีนจับคู่กับเบสกวานีนก็หยิบเบสกวานีนขึ้นมานะคะแล้วก็ต่อ แบบนี้ ก็ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะเบสอะดีนีนอะดีนีนคู่กับไทมีนก็หยิบไทมีน เบสกวานีนต้องคู่กับอะดีนีนก็ต่อ แบบนี้นะคะ เอ๊ะขออภัยค่ะกวานีนมันต้องจับคู่กับไซโตซีนเมื่อกี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าถ้าเราเนี่ยจับเบสขึ้นมาผิดใช่ไหมคะมันจะต่อไม่ได้นะคะก็เหมือนที่อธิบายไปข้างต้นว่าเบสกวานีนเนี่ยมันจับคู่กับไซโตซีนด้วยพันธะสามหรือว่า triple bond แต่อะดีนีนเนี่ยมันจับด้วยพันธะสองใช่ไหมคะมันก็เลยต่อเข้ากันไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องเป็น ไซโตซีนนั่นเองค่ะ ก็จะได้หนึ่งสายแบบนี้นะคะทีนี้อีกสายหนึ่งเราก็จับคู่เหมือนเดิมเลยค่ะไซโตซีนต้องคู่กับกวานีนก็หยิบกวานีนขึ้นมา ไทมีนคู่กับอะดีนีน กวานีนคู่กับ ไซโตซีน ก็หยิบขึ้นมาต่ออ่าและคู่สุดท้ายไทมีนก็คู่กับ อะดีนีนนั่นเองค่ะ ต่อแบบนี้นะคะ อ่าพอต่อเสร็จแล้ว ถ้าลองสังเกตดูดีๆ เราจะเห็นว่า ดี เอ็น เอ ทั้งสองสายเมื่อจำลองตัวเองเสร็จแล้วเนี่ย มันจะได้คู่เบสที่เหมือนกันทุกประการเลยนะคะ อ่าอันแรกก็เป็น เอ ที ฝั่งนี้ก็เป็น เอ ที นี่ ค่ะ มันก็จะแสดงให้เราเห็นว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยพอมันจะจำลองตัวเองเนี่ยมันจะทำการแยกออกจากกันเป็นสองสาย พอมันแยกออกจากกันเสร็จแล้วเนี่ยเบสคู่สมเนี่ยหรือว่าเบสที่แบบว่ามาจับคู่กับอันนี้นะคะ ก็จะต้องเป็นที่เราอธิบายไปเลยก็คืออะดีนีนก็จะจับคู่กับไทมีนไซโตซีนจับคู่กับกวานีน มันก็จะมาเข้าคู่กันจนครบทุกคู่แบบนี้นะคะ พอครบทุกคู่ก็จะได้ ดี เอ็น เอ ทั้งสองสายที่มีลักษณะเหมือนกันค่ะ ประโยชน์จากการใช้สื่อนี้นะคะ ก็คือเพื่อนๆหรือว่าผู้เล่นเนี่ยก็จะได้ รู้จักกับโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ แล้วก็เห็นถึงการจัดเรียงตัวของ ดี เอ็น เอ นะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่า ดี เอ็น เอ เมื่อมีการจำลองตัวเองเนี่ยมันจำลองตัวเองยังไง แล้วพอจำลองเสร็จแล้ว มันก็จะได้ ดี เอ็น เอ ที่เหมือนกันทั้งสองสายนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าสื่อนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นทุกๆคน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ